สวัสดีครับ รถมือสองอำเภอกันทรลักษ์ครับวันนี้ พาชมสปารค นาโนจดทะเบียนปี 54 สวยเดิมรถบ้านเลยครับ ซื้อมาจากทุ่งนาเลยคันนี้ <laughs> เบรกยังติดอยู่เลยมาล้างเบรกใหม่เลยนะ มันมีแต่ขี้โคลนดูหัวเครื่องมันสวยมาก นิ่มๆเดิมๆบ้านๆเลยครับ ปีใหม่อยู่นะ ปี 54 ถ้าเป็นเวฟ110ไอรุ่นนี้ปีเดียวกันจะอยู่ประมาณ 24,000 คันนี้ขายเพียง 15,900 บาท สปาร์คเป็นตัวสปาร์คนาโนแล้วนะครับ 15,900 บาท สวยๆ นิ่มๆ เลย เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดูครับ เครื่องเงียบกิ๊บมันย้อนแสงนิดนึงเดี๋ยวยกนี่ กิ๊บ 15,900สปาร์คนาโนเครื่องโคตรเดิมๆเลย แห้งๆ ไม่มีหยดมีเยิ้มรับประกันให้ด้วยครับ 15,900 สนใจยังไงโทรติดต่อ 0846005813 แวะมาดูรถทดลองขับก่อนได้ครับ ในตัวอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับ